ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องยอดชายอินดี้ครับ เที่ยงแล้ว กินข้าวเที่ยง
เมนู
คิดอยากกินหนึ่งต้มหอย หอยเชอรี่บ้านเฮาครับ เฮ็ดเองแต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดครับ อืมมันร้อน ตำบักหุ่งก็ตำเองบ่ถ่าย อันนี้ก็คือผักของเฮา ส่งตรงจากเชียงใหม่ครับ
อีกแล้ว
เขาเจ้าส่งมาให้อืม
ใจดีใจดี
อืมขอบขอบบุญขอบคุณครับอันนี้ก็คะน้าหมูกรอบ เอาจวด
กินค่ะ
เอาบ่มีไม้จิ้มบ่
อืม
แซ่บบ่
ครับครับ
ลงนี่ก็ได้
มักแตะผักนี่แหละค่ะหวานกรอบ อืม ม่วนใจโหลด
กับตำบักหุ่งก็แซ่บกับพันกับหยังก็แซ่บกับเมียก็
ใช่
อืมคือ อ้วนเนาะ อืม
คนหรือบักหอย <laughs>
อืมน้ำจิ้ม
อืมจิ้มแซ่บ
พอดี ก็ยังว่าเฮ็ดเองมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ นางเอกกำลังแต่งหน้าอยู่
มาตาเหมือดพอดี
แต่งแต่หน้าแต่ละมื้อนั่นแต่งจั่งใดก็บ่งาม
อืม
<laughs> ยังคือเก่า
ไปว่าให้เรา
<laughs> แต่งจั่งใดก็ยังเขียวยังอันนั้นคือเก่าอยู่ <laughs> รับ
แม่นอยู่บ่
คือบ่รับน้อ
หาให้นำแหน่เห็นว่าก็ได้ เด้อ
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวสิลองอันนั้นเบิ่ง
ลองหยังลองห่อบ่
เออ
เออห่อกับดีให้กัน เอาฉันเห็นที่แรกฉันนึกว่าหอยจูบเลยเธอ
มีหอยจูบอยู่
เหรอนิดหน่อยแมันว่า
โลละแปดสิบเอาสองโล
เหรอ เธอคือจังไดเธอคืออยากกินหอย
อัน
ต้ม
สิไปซื้อมะม่วงเบามันบ่มีมะม่วงเบามีแต่มะม่วงหนักนั่น
<laughs> เป็นจังไดบ่ม่วงเบา
<laughs> เอามะม่วงเบากับลูกน้อยๆหน่อยแหม ก็เลยได้
<laughs> โอ้ ได้บ่
ได้มะม่วงหนักมานะ
ภาษาใหม่อีกแล้วได้บักม่วงเบาวันนี้แหม
<laughs>
<laughs> เพิ่งเคยได้ยินแม่บักม่วงเบา
เอ้าบ่เคยกินบ่
บ่เคยได้ยินแต่ว่าบักม่วงน้อยบักม่วงกะล่อนจั่งซี้แหม มันบ่แม่นอันเดียวกันเหรอ บ่แม่นอันเดียวกันเหรอ
อืม
อืมไฮโซ
บ่แต่ว่า
ว่า
แต่ว่าบางจังหวัดก็เรียกบ่คือกันใช่ไหม
เออบ้านเราเอิ้นบักม่วงน้อยม่วงกะล่อน
อืม อืมแซ่บอยู่ เรียกข้าวปุ้น
บ่จ่งไว้ให้เด้อนี่
มันบ่มี มันบ่มีดินพร้อม
อืม
แสดงว่าเขาเจ้าเก็บไว้แบบ
ได้บ่ล่ะวางได้บ่ล่ะ
ข้าวปุ้นมาพันกับหอย
<laughs>
ถ้าเราเก็บมาใหม่ๆแล้วเราสิต้มเลยนะมันสิมีดิน
ใช่
อืมต้องเอาไว้มื้อสองมื้อก่อน
รอให้มันคายก่อนแม่นบ่
แต่อยู่บ้านน้อยๆสิเขาเจ้าบ่กินกัน
เป็นหยัง
มันน้อยๆมันให้มันใหญ่ก่อน
อ๋อ
เออเอาเป็นหน่วยใหญ่
พากลูกมันมา พากลูกพาก พากพ่อพากแม่เขาติ กินแต่บักหอยเคิกกินข้าว
เอาคนละจับ
คนละจับอีก
ได้นกสามตัว
นกอะไร
ได้ปลากด โลหน่อยๆนี่แหละเออครึ่งโลหน่อยๆนี่แหละ
เอามาเฮ็ดหยัง มาแกง
อืม คิดอยาก
มื้อแลงบ่
แม่น แช่ตู้เย็นไว้แล้ว
ตัวน้อยมันสิมีเนื้อบ่เธอสิบ่มีแต่กระดูก
อือ
ปลากดอะ
แม่นอยู่
อืมกินข้าวปุ้นกับอันนี้ฮ้อนเนี่ยเข้ากันเด้
อืมแซ่บอีหลีอร่อยอีหลี
อืม เพื่อท้องใส่มื้อแลงเด้อ <laughs>
ส่งมาจากธนาคาร ลืมบัตร
ถึงเจ้าอยู่บ่
บ่แม่นลืมพนักเออ พนักงานบ่ให้
อ้าวทำไม
แบบเขาลืมให้นะแหม
อ๋อ
เออ
แล้ว
เขาเอาไปแล้วเขาก็ลืมยื่นให้เราจั่งซี้นะเขาก็เลยวางไว้ในมันนั่นเขานั่นล่ะในเคาน์เตอร์เขานั่นล่ะ
อืม
ก็เลยคิดได้
เอ้า
เอ้า
บัตรไปไหนวะ
เออก็เลยวิ่งขึ้นไปอีก
ว่าไง
ขอโทษครับขอโทษ ที่เป็นทอมนั่นแหมเว้าม่วนม่วน
อืม
เว้าม่วนเด้อผู้นั้นน่ะ
อืม นี่ล่ะเที่ยหนึ่งเข้าไป พนักงานบ่อยู่เลย พนักงานหายช่วงหนึ่ง
แม่นบางเทื่อก็แบบ มีอยู่ผู้เดียวจั่งซี้แหมแล้วคนหลายหลาย
อืม
อัน
บัดนี้ใช่ลูกค้าหลายพนักงานหาย
ลูกค้าน่ะแหม
นั่นก็เลยถามเพิ่นถามสาวทอมเนี่ยแหละ เอ้าพี่หนูมาเมื่อวานไม่เห็นพนักงานเลยไปไหนกันหมดเพิ่นก็ยิ้มซื่อๆเพิ่นบ่ปาก เพราะว่าเราไปทุกเดือนอยู่แล้วไง บัดนี้เพิ่นเลยว่าอันใบนี้ขาดหมดแล้วนะเดี๋ยวพี่เอาให้ใหม่เพิ่นเว้าเป็นแนวอื่นไปนะ แซ่บหลายมันจะกินแล้วค่ะบัดตานี้
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เอาคำใหญ่ๆแน่
เอาไว้พักมันใบบ่ใหญ่เนาะ
<laughs> ตำบักหุ่งก็แซ่บ บอกแล้วตำหน่อยแซ่บ
ก็ตำอีกบ่แซ่บบัดนี้นะ
ใช่ กินตำหุ่งต้องจิ้มคำเที่ยเดียวจิ้มหลายรอบมันสิบ่แซ่บ จักไผเด้อมื้อนี้เด้อบักหอยจักไผสิกินหลายกินน้อยเด้อบัดตานี้ถ้าเบิ่ง <laughs> เบิ่งเปลือก <laughs> อ่ะคุณพี่เธอไม่มาเหรอ
ไปเรียกแล้ว
ฮะ
ไปเรียกแล้ว
ไม่มา
กำลังแต่งตัว แต่งหน้าโดนแท้น้อ
<laughs> ออกลง ออกลงต้องสวย อืม
มีเจ้าหนึ่งหน่วยใหญ่ใหญ่มีแต่หน่วยใหญ่ๆก็เลยคิดว่าอื้อหน่วยใหญ่มันคือสิบ่แซ่บดอก
เป็นหยังบ่มาเงินไงบอก
มันสิหยาบเด้หน่วยใหญ่น่ะ
อ๋อเหรอ
อืม ปาด
เออ
มาแล้วคุณพี่
ปากแดงเลย
แซ่บแซ่บ มันนั่งกลางเนี่ย
มามา หอย
ว่างไว้นั่นละ
นี่ยัง
บ่ายสองบ่ายสามจังเฮ็ดก็ได้
<laughs>
เอ้าอันนี้ก็แดง
ใส่เสื้อแดงซ้นกัน
แซ่บอีหลีพี่น้อง
อืม นี่นะ
หอยเซอรี่
ลูกมันเป็นบาจัง หนุ่มลิ้นว่าสั่นมา
เงยไงไม่สิญญา
อันนั้นมันว่าข้าวอันนี้มันข้าว
อืม
<laughs>
อันนี้ไม่คาวนะยายหนอง
ใช่เหรอ
โอ้ไอ้นั่นข้าวครัวอีก
อุ้ยบ่รู้ละ
ไอ้นี่ยำลึกอมลึกนะ
<laughs>
อ่าไง
มักมีพวนนะบ่
แดดโผดแดดโพ
กินข้าว ไอ้ต้มหอยครับ
ตอนมื้อนี้อารมณ์ดีตำแซ่บ แซ่บสุอย่างเลย เชื่อกะเข้มน้อยนึง <laughs> แต่มื้อนี้บ่เข้ม
อยากบ่พี่น้อง อยากก็ไปซื้อ
นี่เนาะแต่พ่อก็ว่าอยากกินเด็กเนาะ
เด็กแล้วเป็นอมตะ
อมตะ อีหดแย่เป็นนิรันดร์
ป้าจากหัวนี่สอง
อยาก อมตะหรืออยากเป็นนิรันดร์
สี่หกแปด แปดหัวแล้วพี่น้อง
เอาไปให้มันครบ คำใหญ่ๆ
สิบ
อย่าเหียปากเด้อ
บ่ได้ตัวเด้ สิบหัวอีเลย เดี๋ยว แล้วก็มา
หมูก็แล้วบ่เห็นว่านั่น
แมวว่ามาชิมบ่เนี่ย
บ่จ้าอยากจะหั่นเครื่องแล้วบ่ซิ
<laughs> มันก็สิใส่ข้าวปุ้นลงไป ตำบักหุ่งลงไปขออนุญาตใส่มือ อืม
อืม
มาชิมเบิ่งบ่อีหลีแซ่บอีหลี
น้ำตาสวดบ่
บ่บ่อยากจะหั่นเครื่องอย่างวะ
ฮะ
เอาหันก็หัน กินคำเดียวเอง
เป็นหยังแค่บ่
เดี๋ยวหั่นเครื่องขาดทุนตัวเนาะ
มันเต็มหน่วยไหมพี่น้อย
มันเต็มแล้ว ทุกตัวเลยครับมันสิเป็นจังซี่ ปาด <laughs>
ได้โถนึง พี่เด้อ
บ่ได้เว้าเล่นนี่นี่เด้
มันกรอบแม่เธอ กรุบกริบกรุบกริบอ่ะ
อืมก็พอละละแซ่บ
เขาจะจง
เอาไว้จักโลแหน่หอยน่ะ
เขาจะจงให้เขากินอยู่บ่
เอาเขาบอกว่าเขาไม่จ่ายกับเราอ่ะ
เออเนาะ
<laughs> โอเคครับ อันนี้แบ่งไว้ให้คุณเพื่อน <laughs> ไม่ได้กินเหลือเลย คุณเพื่อนบอกว่าแบ่งให้กินหน่อยก็เลย ตอนแรกว่าสิจัดการให้หมดนั่นแหละ เออ ก็เลยสงสารคุณเพื่อน แบ่งหน้าบ่แล้วจากเทือก็เลยแบ่งไว้ โอเค ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แน่ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับ เจอกันคลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ